สวัสดีครับวันนี้อุบัติเหตุนะครับ เกิดขึ้นในทุกเมื่อนะครับ พอดีพวกผมสามคน สามคนในหวานป่าอยู่ครับ ขี่เมาในหมู่บ้าน ขับรถชนรถหนามครับให้ให้ ให้มาช่วยดึงขึ้นครับ นี่ครับกำลังเดินมานั่นเฮ้ยช่วยกัน โอ้อุบัติเหตุขึ้นได้ง่ายง่ายเลยนะครับผม ครับ นี่ครับ เจ้าของรถเจ้าของรถมาแล้วเนี่ย เจ้าของรถมาแล้ว อืม อืม เฮ้ย ไปไหนหรอ
ไม่
ฮะ
อยากอยากได้เจ้าของรถตรงนี้
นี่
ครับ
ดูสภาพแล้วนายจะตึงพอสมควรครับผม เออ เออแล้วขากลับกลับมาไงเนี่ย
ไปนู่นแหละไม่ครับ
กลับทางนี้นะ
เคยอยู่บ้านนี่
เออ ครับให้เด็กน้อยขับรถขึ้นไปให้ครับผม
รองเท้าก็หาย รองเท้าก็หาย
รองเท้าหายอีก
ไม่ได้ทางตามสีฟ้าเอาไหม สีฟ้าสีฟ้า
โอ้รองเท้าหนูสองคู่คู่สองข้างเลยเนี่ย
ไม่ได้สีฟ้าเลย ไปหมดเลย
ไปซื้อไหมซื้อไหม โอ้เราคนละร้อยกว่าบาทซื้อได้เนาะ
ขอบคุณครับ
ครับผม ขับรถดีๆครับรถดีครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ครับเดี๋ยวไปวานโต๊ะป๋าต่อครับผม ไอ้เนี่ยกูเมาเหมือนเขาเลยลิ้นล้วนสาดหวานต่อ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ